วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของความลึกลับและความสยอง ที่คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เตรียมตัวให้พร้อมกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ความหวาดกลัว และเสียงหัวเราะที่ไม่เคยหยุด วันนี้เล่าไปเรื่อยพอดแคสต์จะพามารู้จักเรื่องเล่าสุดสยองที่เกิดขึ้นในโรงแรมร้างกลางป่า สถานที่ที่เด็กๆหายตัวไปอย่างลึกลับ และเสียงหัวเราะยังคงดังก้องอยู่ในทุกมุม ถ้าคุณอยากรู้ว่าความลึกลับนี้จะพาเราไปเจอกับอะไร หรือใครที่กล้าพอจะเข้าไปในโรงแรมนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้มาร่วมหลอนด้วยกัน และถ้าชอบเรื่องเล่าของเราจริงๆ อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนพอดแคสต์และให้เรามีแรงเล่าเรื่องสยองต่อไป เตรียมตัวให้ดี เพราะความมืดและเสียงหัวเราะที่ไม่เคยหยุดกำลังรอคุณอยู่ ธนกร นักข่าวหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี ผู้มีความสนใจในเรื่องลึกลับและประวัติศาสตร์เมืองเก่า ธนกรเติบโตมาในครอบครัวนักเขียนและนักสำรวจ พ่อของเขาเคยเป็นนักโบราณคดี ส่วนแม่เป็นนักเขียนสารคดีเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ความอยากรู้อยากเห็นเรื่องลี้ลับจึงถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็ก เขาเรียนจบด้านวารสารศาสตร์ และเริ่มทำงานเป็นนักข่าวอิสระที่สนใจเรื่องราวร้างๆ และสถานที่ถูกทอดทิ้ง ธนกรเชื่อว่าเบื้องหลังความเก่าคร่ำครึมักซ่อนเรื่องราวลึกลับที่รอคนกล้าเข้าไปค้นหา วันหนึ่ง ธนกรได้รับข้อความจากแหล่งข่าวลึกลับเกี่ยวกับโรงแรมเก่าร้างกลางป่า ชื่อโรงแรมเอเวอร์กรอส โรงแรมแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่ทราบสาเหตุที่ทำให้เด็กนักเรียนและพนักงานหลายคนหายตัวไป โรงแรมก็ถูกทิ้งร้าง กลายเป็นเรื่องเล่าที่ผู้คนในเมืองใกล้เคียงไม่กล้าเข้าใกล้ ธนกรเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะทำสารคดีและรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับสถานที่ร้างและปรากฏการณ์ลึกลับ เมื่อเดินทางมาถึงทางเข้าของโรงแรม ธนกรพบกับป้ายไม้เก่าๆที่สีซีดจาง ตัวอักษรที่สลักไว้เกือบลบเลือน มีเพียงร่องรอยของสีแดงจางๆที่พอให้เห็นคำว่า Evergross Hotel ป้ายไม้โยกเบาๆตามแรงลม กลิ่นความชื้นและฝุ่นเก่าครอบคลุมไปทั่ว บริเวณรอบๆถูกปกคลุมด้วยต้นไม้หนาแน่น และเถาวัลย์พันกัน ราวกับป่าได้เข้าครอบงำโรงแรมเก่าหลังนี้ ธนกรยืนอยู่หน้าประตูไม้ใหญ่ ความสูงของประตูทำให้รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต ประตูเปิดอ้าเล็กน้อยเอง ราวกับรอคอยใครสักคนให้เข้ามา เขาเอื้อมมือไปจับ มือไม้เย็นเยือก ภายในโรงแรมเงียบสงัด ยกเว้นเสียงลมที่พัดผ่านรอยแตกของหน้าต่างและรอยประตูเก่า พื้นไม้ใต้เท้าส่งเสียงดังเอียดเอียดทุกครั้งที่ก้าวเดิน ธนกรรู้สึกทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัว ขณะที่เขาก้าวเข้าไปในล็อบบี้ กลิ่นฝุ่นผสมกับกลิ่นไม้เก่ากระจายตัวเต็มห้อง ลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่างแตกและผ้าม่านเก่า เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นในห้องใหญ่ ธนกรชะงัก มือเกาะขอบเสื้อ พยายามตั้งสติ แต่เสียงนั้นก็เงียบลง ราวกับล้อเล่นกับความรู้สึกของเขา เขาสังเกตเห็นเฟอร์นิเจอร์เก่าเช่น โต๊ะไม้ขนาดใหญ่ที่ขาเริ่มผุ เฟอร์นิเจอร์หุ้มผ้าสีซีด และเก้าอี้บางตัวล้มลง กล้องถ่ายรูปที่เขาพกติดตัวสั่นเล็กน้อยจากแรงตื่นเต้น ธนกรเดินสำรวจโดยรอบ ประตูหลายบานเปิดเองเล็กน้อย มีบางประตูที่เขาลองผลักแล้วก็กลับปิดเองอย่างช้าๆ ราวกับมีใครอยู่ข้างใน แม้ใจจะเต้นแรง แต่ธนกรอดไม่ได้ที่จะสำรวจต่อ ความตื่นเต้นผสมกับความกลัวทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น ทุกย่างก้าวของเขาผ่านพื้นไม้เก่าเอียดดังเป็นจังหวะ เสียงหัวเราะแผ่วๆก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดจากใคร เขายืนอยู่กลางล็อบบี้ หันซ้ายขวา รู้สึกถึงความว่างเปล่า และความเงียบที่คอยจับจ้องเขา เขาพยายามคิดว่าอาจเป็นเพียงเสียงก้องของลม แต่ความไม่สบายใจในอกก็เตือนว่า บางสิ่งบางอย่างไม่ได้ปรากฏตัวให้เห็นอย่างชัดเจน แต่กำลังมองเขาอยู่ ธนกรถอนหายใจลึกๆ พยายามรวบรวมความกล้าและยกกล้องขึ้นถ่ายรูปบรรยากาศรอบๆ ภาพที่ได้เต็มไปด้วยฝุ่นและแสงที่ส่องลอดหน้าต่างแตก เสียงหัวเราะแผ่วๆยังคงตามเขาไปทุกก้าว เขารู้ว่านี่เพียงแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่เขาจะต้องเผชิญในโรงแรมแห่งนี้ ธนกรก้าวลึกเข้าไปในโรงแรมเอเวอร์กรอส ล็อบบี้ขนาดใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยผู้คน ตอนนี้กลับรกร้างและเงียบสงัด ฝุ่นละอองลอยเต็มอากาศ เขายกกล้องขึ้นส่องเพื่อเก็บรายละเอียด แต่ทุกย่างก้าวของเขาบนพื้นไม้เก่าเอียดดัง เป็นจังหวะสอดคล้องกับเสียงหัวเราะแผ่วๆ ที่เหมือนก้องอยู่ในไกลๆ เขาเริ่มสำรวจห้องรอบๆล็อบบี้ พบกับโต๊ะไม้เก่าเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและฝุ่นหนา เตียงที่ถูกปล่อยร้างมีผ้าห่มเก่าและมอมแมม ของเล่นเด็กบางชิ้นกระจัดกระจายบนพื้น ตุ๊กตาผ้าที่ดวงตาเลือนรางดูเหมือนกำลังจ้องมองเขา ทุกอย่างสะท้อนความรู้สึกของอดีตที่ถูกทอดทิ้งและถูกละทิ้ง ธนกรเปิดประตูห้องหนึ่งออก พบกับกระจกแตกกระจาย แสงสลัวจากหน้าต่างกระทบเศษกระจกทำให้เกิดเงาสะท้อนซับซ้อน เขาเห็นเงาของตัวเองสะท้อนในกระจกที่แตกบางชิ้น แต่ก็มีบางครั้งที่เหมือนเห็นเงาเด็กแวบอยู่ข้างหลัง กล้ามเนื้อของเขาตึงขึ้นทันที เสียงหัวเราะเริ่มชัดเจนขึ้น คราวนี้ใกล้เข้ามา ราวกับกำลังล้อมรอบตัวเขา ธนกรหยุดสตึง ค่อยๆหันตัวรอบๆ ทุกห้องที่เขาเข้า บางประตูปิดเองแรงๆ และมีเงาแวบผ่านหน้าต่างหรือมุมห้อง ทำให้เขารู้สึกวิตกและระแวงว่า มีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ใกล้เขามากกว่าที่เห็น เขาเดินไปยังทางเดินยาวที่เชื่อมไปยังห้องอื่น แสงจากหน้าต่างที่สกปรกกระทบฝุ่น เป็นริ้วทำให้ทางเดินเหมือนยืดออกเป็นลึกไม่รู้จน ธนกรหยุดคิดว่าอาจเป็นเพราะความเหนื่อยหรือจิตใต้สำนึก แต่เสียงหัวเราะยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ และบางครั้งมีเสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งผ่านทางเดิน แต่เมื่อเขาหันตามกลับว่างเปล่า ธนกรเริ่มถ่ายรูปและจดบันทึกทุกสิ่งที่เห็น ห้องหนึ่งมีโต๊ะเขียนหนังสือเก่าและกระดานลบสีซีด ของเล่นเด็กบางชิ้นวางกระเรกกระ บางชิ้นดูเหมือนเพิ่งเคลื่อนตัวเมื่อเขาไม่ทันสังเกต บางครั้งตุ๊กตาหันมาหาเขาเองราวกับมีชีวิต กล้ามเนื้อของเขาตึงขึ้นอีกครั้งด้วยความตื่นเต้น ธนกรฟิงรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยอดีตที่ยังไม่จบ โรงแรมเอเวอร์กรอสไม่ได้ร้างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความทรงจำของผู้คนที่เคยอยู่ และบางสิ่งบางอย่างกำลังรอให้เขาเข้าไปสำรวจต่อ เมื่อธนกรหยุดยืนอยู่กลางทางเดิน แสงจากหน้าต่างกระทบฝุ่น เงาสะท้อนในกระจกแตกทำให้เขาเห็นภาพซ้อนกันของเด็กหลายคนที่เหมือนกำลังหัวเราะ เขาเบิกตากว้าง แต่เมื่อก้าวเข้าไปใกล้ เงาเหล่านั้นก็หายไป เหลือเพียงเสียงหัวเราะที่แผ่วลงและดังขึ้นเป็นระยะทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขากำลังเจอไม่ใช่เพียงความว่างเปล่า แต่มีชีวิตของอดีตที่ยังไม่สงบ หัวใจของเขาเต้นแรง ทุกก้าวที่เขาเดินเต็มไปด้วยความระแวงและตื่นเต้น เขาไม่สามารถบอกได้ว่าเสียงหัวเราะนั้นมาจากไหน แต่แน่นอนว่ามันอยู่รอบตัวเขา และรอให้เขาเดินต่อไป ธนกรขึ้นบันไดไม้เก่าไปยังชั้นบน เสียงเอียดของบันไดดังเป็นจังหวะสอดคล้องกับหัวใจที่เต้นแรงของเขา ฝุ่นละอองลอยเต็มอากาศ แสงสลัวจากหน้าต่างที่แตกและผ้าม่านเก่ากระพริบเป็นจังหวะ ราวกับแสงกำลังสะท้อนความวิตกกังวลของเขา เขาเริ่มสำรวจห้องพักชั้นบน ห้องหนึ่งมีแสงเพดานกระพริบอย่างไม่เป็นระเบียบ ฝุ่นละอองหนากระจายเต็มพื้น เฟอร์นิเจอร์เก่าเลื่อนตำแหน่งเองเล็กน้อย ราวกับมีแรงลึกลับผลัก ทุกครั้งที่ธนกรเหมือนเคลื่อนตัวไปใกล้โต๊ะเขียนหนังสือ เสียงหัวเราะใกล้เข้ามา คราวนี้ชัดเจนและเหมือนเด็กๆกำลังอยู่รอบตัวเขา ธนกรหยุดสตึง ค่อยๆเงยหน้าขึ้นและเห็น กรอบรูปเก่าแขวนไว้บนผนัง ภาพถ่ายเด็กหลายคนแต่ละคนมีสีหน้าแปลกๆ ดวงตาของเด็กเหมือนจ้องมาที่เขาโดยตรง แสงสลัวสะท้อนบนกระจกที่ปกป้องภาพถ่าย ทำให้ภาพเหมือนมีชีวิตเคลื่อนไหวราวกับเด็กในรูปกำลังหัวเราะและขยับโหมก รู้สึกเหมือนถ่ายภาพลมใจหลุดเมื่อเขามอง ความรู้สึกกลัวเริ่มก่อตัวเต็มใจ ธนกรรู้สึกว่ามีสายตาที่ไม่เห็นจับจ้องเขาอยู่ทุกมุมห้อง มือเขาสั่นเบาๆ แต่เขาพยายามบังคับตัวเองให้เข้มแข็ง จัดกล้องเพื่อถ่ายภาพ แต่ภาพที่ถ่ายกลับไม่แสดงสิ่งที่เขาเห็นด้วยตาเปล่า ความรู้สึกนี้ทำให้เขารู้ว่าบางสิ่งไม่ได้อยู่ในโลกของคนเป็น แต่กำลังสื่อสารกับเขา ธนกรก้าวเข้าไปใกล้ตู้เก็บของเก่า เงาสะท้อนจากกระจกเก่าบนตู้ทำให้เห็นเงาของเด็กๆแวบๆอยู่หลังเขา เขาหันตัวกลับทันที แต่ทางเดินว่างเปล่า เหลือเพียงเสียงหัวเราะแผ่วๆ ที่ค่อยๆแผ่รอบตัวเขา ราวกับเด็กๆเหล่านั้นกำลังล้อเล่นกับความหวาดกลัวของเขา ทันใดนั้น ประตูห้องปิดเอง แรงๆทำให้ธนกรตกใจจนถอยหลังแทบล้ม เขาหายใจไม่ทัน และมือเกาะขอบประตูเพื่อพยุงตัวเอง เสียงหัวเราะดังชัดเจนขึ้น คราวนี้เหมือนเด็กอยู่ใกล้ตัวจริงๆ จนเขารู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านผิวหนัง และแรงดึงบางอย่าง ราวกับพยายามชักนำให้เข้าไปในห้อง ธนกรพยายามรวบรวมสติ เขาเริ่มสังเกตรายละเอียดเล็กๆ รอบตัว เช่น ภาพเด็กบางภาพที่ดูเหมือนเปลี่ยนท่าทางเมื่อเขาเงยหน้าขึ้น กระดาษและของเล่นบนพื้น ขยับเล็กน้อยราวกับมีแรงลึกลับผลัก บรรยากาศเริ่มกดดัน จนเขารู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยอดีตที่ยังไม่จบ ธนกรถอยไปทางหน้าต่าง เพื่อพยายามมองออกไปนอกโรงแรม แต่กระจกที่สกปรกและแตกกระจาย สะท้อนเงาเด็กที่ยืนอยู่หลังเขาโดยไม่อาจละสายตาได้ ความหวาดกลัวค่อยๆก่อตัวเต็มใจ เขารู้สึกว่าบางสิ่งกำลังจับตาดูและรอเวลาเข้ามาใกล้ เสียงหัวเราะและแสงสะท้อนทำให้ธนกรรู้ว่าโรงแรมแห่งนี้ไม่ใช่เพียงอาคารเก่าๆที่ถูกทอดทิ้ง แต่มีชีวิตของมันเอง มีอดีตของเด็กที่สูญหาย และความเศร้าของพนักงานที่หายไปยังหลงเหลืออยู่ เขารู้ตัวว่าเขาอาจไม่ได้อยู่คนเดียว และทุกก้าวที่เขาก้าวต่อไป จะนำเขาเข้าใกล้สิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ธนกรถอนหายใจลึกๆ พยายามตั้งสติ และรู้ในใจว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสยองที่แท้จริง ธนกรเดินลงจากชั้นบนด้วยความระแวง แต่ก็เต็มไปด้วยความอยากรู้ เขาพบห้องสมุดเก่าและห้องเก็บเอกสารของโรงแรม ประตูไม้เก่าเปิดออกเล็กน้อย เขาเอื้อมมือผลักเบาๆ กลิ่นกระดาษเก่าและฝุ่นหนาปะทะจมูกทันที แสงสลัวจากหน้าต่างที่ฝุ่นจับหนาทำให้ห้องดูเหมือนถูกแขวนอยู่ระหว่างอดีตและปัจจุบัน ห้องเต็มไปด้วยชั้นหนังสือไม้เก่า เอกสารกระจัดกระจาย และแฟ้มเก็บข่าวเก่า ธนกรหยิบแฟ้มหนึ่งขึ้นอ่าน ข่าวเก่าที่ลงเกี่ยวกับโรงแรมเอเวอร์กรอสเผยว่าเคยเกิดเหตุการณ์เด็กหายตัวหลายราย และพนักงานหลายคนก็หายไปอย่างลึกลับ บางข่าวระบุว่าเสียงหัวเราะแผ่วๆถูกได้ยินรอบโรงแรม ก่อนที่เด็กๆจะหายตัวไป ธนกรยกกล้องขึ้นถ่ายภาพเอกสารและเริ่มจดบันทึก แต่เมื่อสายตาของเขาสแกนรอบห้อง กระดาษบางแผ่นลอยขึ้นกลางอากาศ ราวกับมีแรงลึกลับดึง พวกมันหมุนไปมาเหมือนมีใครเล่นกับมัน เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ตรงกับช่วงเหตุการณ์ในข่าวเก่าพอดี ราวกับเสียงนั้นกำลังเล่าเรื่องอดีตให้เขาฟัง ธนกรใจเต้นแรง เขารู้สึกเหมือนอดีตและปัจจุบันปะปนกัน เขาเห็นภาพเด็กในรูปเก่า และเอกสารข่าวเหมือนมีชีวิตขึ้นมาในแสงสลัวของห้องสมุด เสียงหัวเราะดังใกล้ขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถระบุที่มา เขาพยายามรวบรวมสติและจดบันทึกให้มากที่สุด แต่ก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งจับตาดูเขาจากมุมห้อง ในขณะที่เขาเปิดแฟ้มอีกชุด ธนกรพบบันทึกประจำวันของพนักงานโรงแรมคนหนึ่ง ที่เขียนถึงความผิดปกติเช่น เสียงเด็กหัวเราะในกลางดังคืน เงาที่เคลื่อนไหวเอง และของเล่นที่ขยับได้โดยไม่มีใครแตะต้อง ทุกคำพูดในบันทึกสะท้อนกับสิ่งที่เขากำลังเจอ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์แต่ถูกดึงเข้าไปในอดีตของโรงแรม ฝุ่นลอยกลางอากาศสะท้อนแสงสลัว เงาของธนกรกระจายบนพื้นและผนัง ราวกับถูกทาบทับด้วยเงาของเด็กๆจากอดีต ทุกครั้งที่เขาเงยหน้าขึ้น เขาเห็นเงาเล็กๆแวบผ่านมุมห้อง ราวกับกำลังสำรวจเขาเช่นกัน เสียงหัวเราะสอดคล้องกับข้อมูลในเอกสารทำให้เขาเริ่มเชื่อมโยงอดีตของโรงแรมกับความหลอนรอบตัว ธนกรเริ่มรู้ตัวว่า โรงแรมแห่งนี้ไม่ได้เงียบสงัดเหมือนที่คิด แต่ยังเต็มไปด้วยร่องรอยของชีวิตอดีต เสียงหัวเราะและสิ่งผิดปกติทุกอย่าง เป็นการสะท้อนความเศร้า ความกลัว และความหายตัวไปของเด็กๆ โรงแรมเอเวอร์กรอสเหมือนมีความทรงจำของมันเอง และมันกำลังใช้เขาเป็นผู้สังเกตการณ์เพื่อฝืนความทรงจำเหล่านั้น เมื่อธนกรวางเอกสารกลับบนชั้น เขาสัมผัสถึงความเย็นและแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนเรียกชื่อเขาโดยตรง เขาหยุดชะงัก ใจเต้นแรง รู้ตัวว่าเขาได้เข้าไปใกล้ความลับของโรงแรมมากเกินไปแล้ว และสิ่งที่กำลังจะเจออาจไม่ใช่เพียงอดีตที่ยังคงหลอน แต่เป็นสิ่งที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับเขาโดยตรง ธนกรถอนหายใจลึกๆ พยายามตั้งสติ และรู้ในใจว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสยองที่แท้จริง ธนกรออกจากห้องสมุดเก่าและลงสู่ทางเดินของโรงแรมชั้นบน แสงไฟกระพริบจากเพดานและหน้าต่างที่แตกทำให้ทางเดินดูยาวและคดเคี้ยวราวกับไม่มีจุดสิ้นสุด ฝุ่นลอยเต็มอากาศ สะท้อนแสงเป็นริ้วๆ ทุกย่างก้าวของเขาส่งเสียงเอียดดังตามพื้นไม้เก่า ทันใดนั้น เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบตัวเขา คราวนี้ไม่ใช่เสียงแผ่วๆเหมือนก่อน แต่ดังสนั่นล้อมรอบจากทุกทิศทาง เหมือนเด็กหลายสิบคนกำลังเล่นอยู่รอบตัวเขา เขาขยับตัวช้าๆ พยายามหาแหล่งที่มาของเสียง แต่ไม่สามารถระบุได้ ทุกสิ่งที่เขามองเห็นเหมือนเคลื่อนไหวในมุมสายตาเล็กๆ เขาเห็นเงาเด็กวิ่งผ่านทางเดินอย่างรวดเร็ว แต่พอหันตามเงานั้นก็หายไปทันที ร่างเล็กๆ แวบไปแวบมา ราวกับเด็กเหล่านี้ไม่อยู่ในโลกเดียวกับเขา ทุกประตูที่เขาผ่าน ปิดเองและเปิดเองสลับกันอย่างไม่เป็นระเบียบ ลมเย็นพัดแรงขึ้น ราวกับกำลังดึงเขาเข้าไปกลางทางเดิน ธนกรใจเต้นแรง มือสั่นและหายใจไม่สะดวก เขาพยายามเรียกตัวเองให้กระช่างขึ้น แต่ความสับสนและความกลัวค่อยๆก่อตัวเต็มอก สายตาของเด็กๆจากเงาในกระจก และทางเดินดูเหมือนจ้องเขาอย่างไม่ยอมละสายตา ทุกครั้งที่เขาพยายามก้าวไปข้างหน้า เสียงหัวเราะจะขยายใหญ่และสอดคล้องกับแรงกดดันรอบตัว ราวกับโรงแรมทั้งหลังกำลังบีบให้เขาอยู่ในความหลอนนั้น เงาเด็กปรากฏเป็นระยะขึ้นจากมุมห้อง บนผนังหรือสะท้อนบนกระจกแตกทำให้ธนกรรู้สึกไม่มีทางหนี เขาหยุดยืน พยายามรวบรวมสติ มองไปทุกด้าน แต่ทางเดินเหมือนยืดออกและบิดเบี้ยว ทุกประตูและมุมที่เขาจำได้กลับเปลี่ยนตำแหน่ง เด็กๆในเงาสะท้อนเหมือนวิ่งวนรอบเขาอย่างต่อเนื่อง จนเขาไม่สามารถบอกได้ว่า เขาอยู่ตรงไหนและต้องไปทางไหน แรงกดดันจากเสียงหัวเราะและเงาเด็กทำให้ธนกรรู้สึกเหมือน ตัวเองถูกดึงเข้าไปในโรงแรมเอง มือเขาสั่นและเหงื่อไหลเป็นหยด เสียงหัวเราะดังรอบตัวจนเหมือนเรียกชื่อเขาโดยตรง ความหวาดกลัวสูงขึ้นจนเขาแทบล้มลง
ธนพรพยายามวิ่งไปตามทางเดิน พยายามเปิดประตูและหน้าต่างเพื่อหาทางหนี แต่ทุกสิ่งที่เขาพยายามทำเหมือนถูกบิดเบือนโดยโรงแรมเอง ทางเดินที่เคยจำได้กลับวนกลับมาที่เดิม เงาเด็กยังคงปรากฏและหัวเราะล้อมรอบเขา ทุกก้าวที่เขาวิ่งเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสูงสุดและความสับสน ธนกรเริ่มรู้ว่าเสียงหัวเราะไม่ได้เป็นเพียงเสียง แต่เป็นแรงกดดันเหนือธรรมชาติ ที่พยายามจับจ้องและดึงเขาเข้าไปในอดีตของโรงแรม เขารู้สึกว่าตัวเองแทบหมดทางออก และทุกอย่างกำลังปิดล้อมเขาอย่างไม่อาจหลบหนี ธนกรหอบหายใจหนัก แต่ใจยังคงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงหัวเราะและเงาเด็กไม่เคยหยุด ไม่ว่าก้าวไปทางไหน เขาก็ยังถูกล้อมรอบเหมือนถูกโรงแรมทั้งหมดครอบงำ ธนกรวิ่งขึ้นไปยังห้องโถงใหญ่ชั้นบน ห้องนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของโรงแรม แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยฝุ่น เศษกระจกแตก และแสงสลัวที่ส่องผ่านหน้าต่างเก่า ทำให้ห้องดูเหมือนยืดออกเป็นลึกไม่รู้จบ ทันใดนั้นเขาหยุดชะงัก บนผนังและกระจกเก่า รูปถ่ายเด็กทั้งหมดที่เขาเคยเห็นอยู่บนผนัง เริ่มขยับได้ ดวงตาในรูปเหมือนมีชีวิต และเด็กๆเหล่านั้นเคลื่อนไหวออกมาจากผนังและกระจกราวกับกลายเป็นร่างจริง เสียงหัวเราะดังสนั่นรอบห้อง ผสมกับเสียงกรีดร้องเบาๆ ที่เหมือนสะท้อนความเจ็บปวดและความเศร้าของอดีต ธนกรถอยหลัง เหงื่อไหลตามใบหน้า มือจับกล้องแน่นเพื่อบันทึก แต่ภาพที่กล้องถ่ายได้ก็ไม่สามารถสะท้อนสิ่งที่เห็นด้วยตาเปล่าได้ เขารู้สึกถูกล้อมรอบด้วยเด็กหลายสิบคนที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างไม่ธรรมชาติ ทางเดินในห้องโถงเริ่มบิดเบียวและยืดออกเหมือนกับพาเขาเข้าสู่กับดัก ทุกประตูที่เขาพยายามวิ่งผ่านจะวนกลับมาที่เดิม เงาเด็กปรากฏทั้งด้านหน้า ด้านหลัง และข้างตัวเขาทำให้เขาไม่สามารถหาทางออกได้ ธนกรพยายามตะโกนเรียกความช่วยเหลือ แต่เสียงของเขากลับกลืนไปกับเสียงหัวเราะที่ดังก้องรอบห้อง เขาเริ่มรู้สึกหมดทางออก และสิ้นหวังทุกแรงก้าว เหมือนถูกแรงลึกลับดึงกลับมา และทุกครั้งที่เขาหันไป เด็กๆเหล่านั้นก็ยังคงก้าวตามราวกับเดินวนรอบตัวเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เขาลองเปิดประตูหลายบาน ประตูแต่ละบานเปิดเองและปิดเองสลับกันอย่างรวดเร็ว ฝุ่นและเศษกระจกฟุ้งขึ้นในอากาศ เงาเด็กสะท้อนบนผนังและพื้นไม้ทำให้เขารู้สึกว่าโรงแรมทั้งหลังมีชีวิตและกำลังเล่นกับความกลัวของเขา ธนกรหยุดหายใจ พยายามตั้งสติ แต่หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด เขารู้ว่าเขาไม่สามารถหนีจากเด็กเหล่านี้ได้ และทางออกทุกทางเหมือนถูกบิดเบี้ยวให้กลับมาที่เดิม แรงกดดันและความหวาดกลัวสูงสุดเข้าครอบงำ เขาเข้าใจในใจว่าโรงแรมนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับผู้มาเยือน แต่มีไว้เพื่อดึงผู้คนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของมัน เสียงหัวเราะดังสนั่น แรงกดดันจากเด็กและโรงแรมรวมกัน ราวกับอัดแน่นอยู่รอบตัวเขา ธนกรรู้สึกเหมือนตัวเองตกอยู่ในกับดักเหนือธรรมชาติเต็มรูปแบบ ทุกอย่างในห้องโถงยืดออก เบียดเสียดและหมุนวนรอบตัวเขา จนเขาไม่สามารถแยกได้ว่าความจริงคืออะไร และภาพหลอนคืออะไร ธนกรยืนหอบหายใจ ใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง เสียงหัวเราะยังคงดังสนั่น และเด็กจากรูปถ่ายยังคงเคลื่อนไหวออกมาเต็มห้อง ทำให้เขารู้ว่านี่คือจุดที่เขาแทบไม่มีทางออก และกำลังเผชิญหน้ากับความหลอนอย่างเต็มรูปแบบ ธนกรวิ่งออกจากห้องโถงใหญ่ แต่ทางเดินไม้เก่าเต็มไปด้วยฝุ่นและเศษกระจกทำให้ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเสียงเอียดดังสะท้อน ร่างของเขาสั่นด้วยความหวาดกลัว แต่หัวใจบอกว่าเขาต้องวิ่งต่อ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะดังก้องรอบตัวเขา คราวนี้ไม่ได้มาจากระยะไกลอีกต่อไป แต่ล้อมตัวเขาอย่างใกล้ชิด ราวกับเด็กหลายสิบคนกำลังวิ่งวนรอบตัวเขา เงาของเด็กปรากฏทั้งด้านหน้า ด้านหลังและข้างตัวเขาทำให้เขาไม่สามารถหาทางออกได้ ธนกรสะดุ้งและล้มลง ฝุ่นฟุ้งกระจาย เขาพยายามลุกขึ้น มือจับราวบันไดเพื่อปีนขึ้นไปยังชั้นบน แต่ทางเดินเหมือนบิดเบียวและยืดออก ทุกประตูที่เขาพยายามเปิด กลับหมุนวนพาเขากลับมาที่เดิม เงาเด็กยังคงปรากฏและเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ราวกับฉีกกฎของโลกจริง ธนกรพยายามตะโกนเรียกนามชื่อเด็ก เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเขากลับกลืนไปกับเสียงหัวเราะที่ดังสนั่น และสอดคล้องกับแรงกดดันเหนือธรรมชาติรอบตัวเขา เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกล้อมรอบ และถูกกดดันจากทุกด้าน เขาพยายามต่อสู้ด้วยการผลักประตู กระโดดข้ามราวบันได และใช้กล้องส่องสัญลักษณ์ต่างๆ แต่เด็กในเงาพยายามดึงตัวเขาเข้าผนังและประตูอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่เขาหันไป เงาเหล่านั้นจะปรากฏใกล้กว่าที่คาดคิด ความเหน็ดเหนื่อยและความหวาดกลัวเริ่มท่วมท้น เขาแทบหมดแรง ธนกรเกือบหมดสติ แต่สัญชาตญาณเอาตัวรอดทำให้เขาพยายามวิ่งสุดชีวิต ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เงาเด็กวิ่งตามทุกที่ เขารู้ว่าไม่มีทางหนีจากโรงแรมนี้ได้ ทุกประตูทางเดินและผนัง เหมือนเป็นกับดักเหนือธรรมชาติที่ดักเขาเอาไว้ เสียงหัวเราะและแรงกดดันรอบตัวสูงขึ้นเป็นจังหวะ จนเขาแทบหายใจไม่ออก ฝุ่นฟุ้งและแสงกระพริบสะท้อนบนกระจกเก่าทำให้เงาซ้อนทับกันอย่างน่ากลัว ธนกรพยายามก้าวต่อ แต่รู้สึกว่าทุกก้าวของเขาเหมือนเดินวนอยู่ในกับดักที่ไม่สิ้นสุด เขารู้สึกถึงความสิ้นหวังเต็มอก แต่ยังพยายามต่อสู้ทุกวิถีทาง เสียงหัวเราะดังก้องเหมือนเรียกชื่อเขาโดยตรง และเงาเด็กพยายามดึงเขาเข้าไปในผนังและประตู ธนกรเริ่มเข้าใจว่าโรงแรมเอเวอร์กรอสไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ร้าง แต่เป็นกับดักเหนือธรรมชาติที่มีชีวิต ทุกสิ่งรอบตัวหมุนวนและกดดัน ธนกรวิ่ง สะดุด กระโดด และพยายามเปิดประตูหรือหน้าต่าง แต่ไม่มีทางออกที่ชัดเจน เงาเด็กและเสียงหัวเราะยังคงล้อมเขาเต็มตัว เขารู้สึกว่านี่คือจุดที่ความหวาดกลัวสูงสุด และความตึงเครียดถึงขีดสุด ธนกรหอบหายใจแรง มือจับขอบประตูไม้เก่า หวังเพียงทางใดสักทางจะพาเขาออกจากโรงแรมได้ แต่เขารู้ในใจว่า โรงแรมนี้ไม่ยอมปล่อยใครง่ายๆ และเสียงหัวเราะกำลังพาเขาเข้าไปในสิ่งที่ไม่มีทางหลีกหนี หลังจากการต่อสู้ที่เหน็ดเหนื่อยและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ธนกรหายใจหอบลึก แต่ทันใดนั้น โรงแรมเอเวอร์กรอสกลับเงียบสงัด เสียงหัวเราะที่ดังก้องสนั่นรอบตัว ค่อยๆเบาลง เหมือนทุกอย่างรอคอยจังหวะใหม่ที่จะเกิดขึ้น ทางเดินและห้องโถงกลับอยู่ในสภาพเดิมราวกับไม่เคยมีใครผ่านมา ฝุ่นละอองลอยอยู่ในอากาศ เงาสะท้อนจากกระจกเก่ายังคงจับจ้อง แต่ไม่มีใครเคลื่อนไหว ทุกประตูที่เคยเปิดและปิดเองกลับนิ่งสนิท ความเงียบครอบงำจนโรงแรมเหมือนมีชีวิตที่รอคอยผู้มาเยือนคนใหม่ แต่ธนกรหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่เหลือสัญญาณของร่างหรือเสียงเรียกใด ๆ ที่จะบ่งบอกว่าเขาเคยอยู่ที่นี่ มีแต่เสียงหัวเราะแผ่วๆ ที่ดังอยู่ในล็อบบี้และทางเดิน ราวกับว่าโรงแรมยังคงมีชีวิตอยู่ และผู้ที่เข้ามาใหม่อาจตกเป็นเหยื่อคนต่อไป บนผนังยังมีรูปถ่ายเด็กหลายใบ ตาในรูปดูเหมือนจะจ้องตรงมาที่ผู้ชม ใกล้ๆ บนพื้นมีของเล่นเด็กขยับได้เล็กน้อย ราวกับเด็กๆกำลังเล่นซ่อนแอบกับผู้มาเยือน ทุกสิ่งสื่อสารชัดเจนว่า ใครก็ตามที่เข้ามาในโรงแรมนี้ จะมีโอกาสถูกดึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งแทนธนกร ผู้มาเยือนที่เผลอเข้าไป จะได้ยินเสียงหัวเราะและเห็นเงาเด็กวิ่งผ่านทางเดิน บางครั้งเสียงหัวเราะนั้นยังเรียกชื่อผู้มาเยือน ราวกับว่าโรงแรมรู้จักและล้อเลียนกับความกลัวของพวกเขา เรื่องราวของโรงแรมเอเวอร์กรอสจึงวนลูปไม่สิ้นสุด ใครก้าวเข้ามาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความลึกลับและความหลอนที่ยังคงอยู่ เสียงหัวเราะที่ไม่เคยหยุด จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของโรงแรมที่มีชีวิต และเรื่องราวของธนกรก็ถูกทิ้งไว้เป็นเครื่องเตือนใจว่า ใครก็ตามที่เข้ามา จะไม่อาจออกไปเหมือนเดิม โรงแรมเอเวอร์กรอสกลับสู่ความเงียบสนิท แต่ความสยองและเสียงหัวเราะยังคงรอผู้กล้าเข้ามาใหม่ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของโรงแรมร้างที่เสียงหัวเราะไม่เคยหยุด ที่เราได้พาทุกคนสำรวจตั้งแต่ล็อบบี้เก่า จนถึงเงาของเด็กที่เคลื่อนไหวออกมาจากรูปถ่าย เรื่องราวทั้งหมดเต็มไปด้วยความลึกลับ ความหลอน และเสียงหัวเราะที่ไม่มีวันเงียบ หากในระหว่างการเล่ามีข้อมูลบางอย่างคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกเรื่องราวเราเล่าเพื่อความบันเทิงและสร้างบรรยากาศหลอนให้ทุกคนได้ร่วมสัมผัส อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนพอดแคสต์ของเรา และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับตอนต่อไปที่จะพาทุกคนไปสัมผัสเรื่องลี้ลับ และความสยองแบบจัดเต็ม
จนกว่าจะพบกันใหม่ เสียงหัวเราะจากโรงแรมเอเวอร์กรอสยังคงดังก้องอยู่ในความมืด รักษาความระแวงและความตื่นเต้นเอาไว้ให้ดี แล้วพบกันใหม่ในเล่าไปเรื่อยพอดแคสต์